นะคะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของการจัดโครงสร้างร่างกายโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดค่ะพลาดไม่ได้มานั่งด้านหน้าเวทีกันได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีสาธิตด้วยใช่ไหมคะขออนุญาตเรียกคุณหญิงแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้คุณหญิงก็จะมาเป็นผู้แปลให้กับเราในวันนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องถามเอ่อ Doctor นะคะคุณหมอก่อนละกันว่า chiropractic เนี่ยคืออะไรค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะทราบว่า chiropractic คืออะไรนะคะ
ค่ะ
คุณหมอคะ chiropractic คืออะไรคะ
คุณหมองงงนิดนึง
คุณหมอพูดภาษาไทยได้หรือเปล่าคะ
หมอพูดภาษาไทยได้
อ๋อท่านมาอยู่กี่ปีแล้วคะคุณหญิงคะ
ค่ะคุณหมออยู่ประมาณ ห้า ปีค่ะ
อ๋อ ต้องพูดชัดแล้วนะคะแบบนี้
อ่ะอย่างนั้นคุณหมอพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อย
คุณหมออายค่ะ กลัวกลัวเสียงเพี้ยน
โอเคค่ะโอเค
ค่ะ So she she would like to know what is chiropractic.
Chiropractic uh, is a uh, it's a form of healthcare um, treatment like physiotherapy. Uh, we avoid drugs, we avoid surgery. We believe that the body heals itself and that it does it through the nervous system. And if there's an interference in the nervous system, then there's an interference in the body's ability to heal and regulate itself.
ค่ะ คุณหมอหมายถึงว่า chiropractic นะคะ ก็เป็นการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายศาสตร์หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เหมือนกับการกายภาพบำบัดนะคะ แต่นี้เนี่ยเราจะดูลึกลงไปก็คือลงไปดูในกระดูกสันหลังของเรา
อืมค่ะ
ซึ่งก็จะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือระบบประสาทที่อยู่ในไขสันหลังของเรา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย ถ้ามีอะไรบางอย่างอย่างเช่นกล้ามเนื้อไปบีบเส้นประสาท หรือว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันคลาดเคลื่อนผิดตำแหน่งกดทับเส้นประสาท
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะสามารถรักษาได้
ค่ะ
นะคะ ดังนั้น chiropractic ของเราเนี่ยก็คือเราจะไม่ใช้ยาแล้วก็ไม่ผ่าตัด
ไม่ใช้ยา อันนี้ก็เป็นทางเลือกใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ในการตรวจสอบณเบื้องต้นค่ะ เกี่ยวกับนะคะ ที่ให้รู้ว่าเอ๊ะกล้ามเนื้ออาจจะมีปัญหากระดูกหลังไม่ตรง วิธีขั้นตอนการตรวจสอบง่ายๆที่ทำยังไงคะ
ค่ะ So she's asking, uh, how do they know if they have muscle problem or spine problem or nerve function problem, how chiropractic can uh, check?
Well, a chiropractor is essentially uh, educated like a medical doctor. So you would uh, have a, a physical examination. Uh, we do an orthopedic and a neurological examination. And then we do what we call a chiropractic examination to look for misalignments or lesions in the spine.
ค่ะ คุณหมอบอกก็เหมือนในเรื่องของการแพทย์นะคะก็ต้องมีการตรวจสุขภาพก่อน
ค่ะ
มีการซักประวัติคนไข้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีการตรวจในสภาวะการทำงานฟังก์ชันของกระดูกสันหลังนะคะตรวจในเรื่องของระบบประสาทที่ทำงานในร่างกาย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีวิธีการตรวจเฉพาะ chiropractic เพื่อจะดูซิว่าอาการที่คุณเป็น
Um, we have to keep in mind that the nervous system controls everything. And if there's an inter if there's an interference with the nervous system, there'll be pain. Um, now, the nervous system that controls the arms and the hands and the shoulders, the nerves exit the spine at the neck. Just like at the low back, the, the, the nerves that exit the spine in the low back control the legs, knees, and feet. And that controls the blood vessels, the muscles, the skin, everything is controlled by the nervous system. So when he says he has pain in here, I have to assume that the problem is going to be here. So I'll have him sit down in front of me, please.
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณหมอว่ายังไงบ้างคะคุณหญิงคะ
ค่ะนึกว่าทุกคนเข้าใจหมดแล้ว <laughs> ค่ะก็คุณหมอบอกว่าเบื้องต้นสมองเราเป็นตัวสั่งการในร่างกายนะคะผ่านในระบบประสาทซึ่งมาในกระดูกสันหลังของเรากระดูกสันหลังของเราเนี่ยก็จะมีกระดูกบริเวณคอกลางหลังแล้วก็หลังช่วงล่างนะคะในกระดูกแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีเส้นประสาทเนี่ยออกมานะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนไข้มีอาการปวดหรือเจ็บบริเวณบ่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่ารากประสาทนี่ก็จะอยู่บริเวณคอ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยอยากจะเรียนนิดนึงว่าระบบประสาทในร่างกายของเราทั้งหมดนี่ถูกควบคุมอยู่ในกระดูกสันหลังของเราทั้งสิ้นสมองเป็นตัวสั่งการถูกต้องนะคะแต่ว่าการส่งสัญญาณเนี่ยกระแสสัญญาณประสาทเนี่ยจะส่งผ่านในระบบประสาทก็คือเส้นประสาทของเราออกไปดังนั้นคนไข้ที่มีอาการบริเวณปวดที่บริเวณคอหรือว่าบ่าหรือบางคนเนี่ยลงมาที่แขนที่มือก็คือเขาก็ต้องมาจากบริเวณคอหรือบางท่านที่มีอาการปวดหลังปวดสะโพกปวดร้าวลงขาชาอาการบริเวณน่องหรือว่าบริเวณเท้าเส้นประสาทก็จะมาจากบริเวณหลัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนตรงนี้นะคะอันนี้เราต้องเข้าใจในในหลักการของร่างกายก่อนว่าทำงานในลักษณะนี้นะคะทีนี้คุณหมอก็จะเริ่มตรวจเลยว่าถึงแม้คนไข้จะมีอาการแค่บริเวณคอแต่คุณหมอจะเช็คให้ทั้งกระดูกสันหลังเพื่อดูซิว่าบางทีเนี่ยเรามีอาการที่บริเวณคอแต่ว่าบางทีมันมีส่วนอื่นที่มันแฝงไว้ด้วยแต่มันยังไม่ได้แสดงอาการออกมานะคะอันนี้เบื้องต้นที่เราตรวจเนี่ยเราต้องตรวจทั้งกระดูกสันหลังนะคะข้อแรกนะคะข้อต่อไปในเรื่องของการรักษาเนี่ยเวลาที่คุณหมอจัดปรับกระดูกสันหลังเนี่ยคุณหมอจำเป็นต้องปรับทั้งเส้นนะคะเพราะว่ากระดูกกระดูกแต่ละข้อมันสัมพันธ์กัน
ค่ะ อืม อ๋อไม่แสดงอาการ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะไม่มีข้อใดข้อหนึ่งสำคัญไปมากกว่ากันดังนั้นเนี่ยพอกระดูกคอเคลื่อนนี่อาจจะเกิดจากขาไม่เท่ากันก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
อืมขนาดนั้นเลยอ๋อ
ใช่ไหมคะเพราะเวลาที่เราเดินทำให้เราแบกน้ำหนักไม่เท่ากัน
แต่น้ำหนักที่ไหล่ไม่เท่ากันว้าว
ค่ะ อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าอาการของคุณแบงค์แฟนจ๋านะคะจะอาการหนักแค่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ <laughs> คุณแบงค์นั่งแบบว่ารีแลกซ์นะคะสบายๆ
สบายๆนะคะไม่ต้องเกรงไหล่นะคะอันนี้สบายไปนิดนึงนะคะ
เออนะ อย่าอย่าเตะค่ะอันนั้นเดี๋ยวน้ำกระเด็นนะคะอย่านะคะนิดนึง
Now this is just a check. This isn't an examination. But first thing I'm going to look for is with him standing.
ก็คือตอนนี้เวลาที่เราเช็คบริเวณหลังนะคะก็คือคนไข้อาจจะต้องยืนกางขาเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
มือวางไว้ข้างลำตัวเกาะไว้ที่เอวที่สะโพกนะคะแล้วก็แอนหลังนะคะ
ไม่ต้องเกรงนะคะ
เจ็บไหมเจ็บไหมครับ
เจ็บไหมคะ
เจ็บหรือตึงไหมคะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ตึงบริเวณไหนคะ
ช่วงไหน
ตรงช่วงไหนคะคุณแบงค์
คุณแบงค์ลืมจำนะคะยี่สิบสามนะคะอายุยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ลืมทุกทีลืมอายุตัวเองตลอดนะคะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บบ้างไหมคะไม่ค่อยนะคะไม่เจ็บ
ค่ะ เพียงแต่คุณแบงค์อาจจะมีอาการหลังแข็งนิดนึงอะนะคะ
ค่ะ
นิดหน่อย
เป็นเป็นเพราะว่าหล่อหรือสูงหรือเปล่าคะ
เป็นเพราะหลัง ยาวค่ะนะคะปกติจะนอนอย่างเดียวหลังยาวเลย
Inflexible, huh? เจ็บไหม Okay, now we'll, we'll test for, for a disc problem.
นี่คุณหมอจะเช็คเรื่องหมอนรองกระดูกกันนะคะ เราก็จะมีการบิดเอวนิดนึงอะนะคะ ข้างขาข้างขวาจะตึงกว่าข้างซ้าย ข้างซ้ายจะไปได้ลื่นกว่า นะคะ
Then we'll have you lay face down.
นอนคว่ำหน้าค่ะ
อ่ะนอน
เอาเอียงไปเลยอ่ะลงนอนค่ะขึ้นเขียงค่ะคุณแม็ก
นอนค่ะนอน นอนคว่ำใช่ไหมคะนอนคว่ำอ่านอนเลยค่ะ
โอ้โหเลยเตียงเลยนะคะเนื่องจากตัวใหญ่มาก
เอาหน้า หน้ามุดลงไปเลยค่ะหน้ามุดลงไปค่ะ
หน้าคว่ำเลยค่ะ
คุณยุ้ยถามเลขนิดนึงไหมคะมองเห็นเลขอะไรด้านล่าง
แขนไว้ข้างลำตัว
ฮัลโหล
หน้าคว่ำไปนิดนึงนะคะ คว่ำอีกนิดนึงค่ะคว่ำอีก
คว่ำลงไปเลยคว่ำลงไปเลยค่ะ
เหมือนอยู่สปาเลยอย่างนั้นนะคะ
เออ อันนี้ก็คือจะทำการตรวจช่วงหลังใช่ไหมคะคุณหญิง
ค่ะ อันนี้คุณหมอก็จะไล่ ไล่ตรวจประมาณ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า นะคะ
ค่ะช่วงกระดูกของเราตั้งแต่ช่วงคอจนถึงช่วงบั้นเอวนี้มีประมาณกี่ช่องกระดูกคะ
ยี่สิบสี่ ข้อค่ะ
ยี่สิบสี่ข้อ
ก็จะมีคอเจ็ดข้อ
ค่ะ
ซี่โครง
ค่ะ
สิบสองข้อ แล้วก็หลังห้าข้อ
อ๋อ
แล้วก็ก้นกบค่ะ
ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเราสามารถจะมีการยืดหยุ่นเวลาที่เราจะบิดไปไหน หรือว่าลงสวิงเราก็ต้องใช้ทุกข้อไม่ได้ใช้แค่ข้อเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือช่วยพยุงร่างกายทั้งร่างกายเลยนั่นเองนะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ตัวคุณหมอเองก็เป็นนัก Golf เองด้วย
อ๋อ
ในส่วนตรงนี้คุณหมอก็จะออกรอบประมาณสัปดาห์ละครั้ง
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะเมื่อตรวจเสร็จแล้ว <laughs> อยากนอนต่อซะอย่างนั้นในแบบของเรานะคะ
Young, the young man is pretty healthy. I don't see anything serious.
ค่ะ
He is a, a little, little posture um, could be improved, but just a little bit. Um, there is a problem in his neck, probably due from years and years of studying in the university, right?
คุณหมอบอกว่าสุขภาพโดยรวมของคุณแบงค์เนี่ย
It's a,
ดีนะคะ
we often call it office syndrome or student syndrome because your head is forward like this for so many hours that it becomes a, a, a chronic problem for you.
ค่ะ
Have this inside of you, twenty-seven movable bones.
ทุกคนน่ะนะคะ มีกระดูกสันหลังอะนะคะ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่สามารถที่จะเคลื่อนได้ขยับได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
All of you also have several of them stuck out of place.
แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ จะมีบางจุดนะคะ ที่มันคลาดเคลื่อนผิดตำแหน่งที่อยู่ในกระดูกสันหลังของเรา
อืม
This puts pressure on the nerve.
ซึ่งมีการเบียดหรือกดทับในระบบประสาทของเรา
It causes a traffic jam in your nerve system.
หรือที่เราเรียกว่ารถติดในกระดูกสันหลังนะคะ
อืม ค่ะ
This limits your function, reduces your function.
อันนี้ก็ส่งผลทำให้ระบบการทำงานในกลไกในร่างกายของเราเนี่ยติดขัดไปด้วย หรือว่าใช้งานได้น้อยแล้วก็จำกัดนะคะ
ค่ะ
So instead of functioning at one hundred percent, some of you may be functioning at sixty-seven percent of your capacity.
แทนที่ว่าเราสามารถจะใช้กลไกในร่างกายของเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่นะคะ บางท่านอาจจะใช้ได้แค่
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืมค่ะ
Even children have a reduced potential because of these things.
แม้กระทั่งตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนะคะ ก็ในกระดูกสันหลังอาจจะมีการเบียดในระบบกระแสประสาทของเราได้
อืม
Now, the secret of chiropractic is this.
ความลับของไคโรแพรคติกอันนี้นะคะ คือ
Uh, we haven't found anything else that corrects these except chiropractic.
ก็คือเราไม่เห็นจะมีการแพทย์ในศาสตร์อื่นนะคะ ที่จะตรวจพบแล้วก็ทำให้แก้ไขระบบกลไกการทำงานของกระดูกสันหลังนอกจากไคโรแพรคติกนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
So we've tested people after massage, yoga, acupuncture, massage chairs, whatever you can think of that makes people feel better.
อืม
Maybe it did for a while,
อืม
but it didn't correct these traffic jams.
หรือบางคนไปเล่นโยคะ
ค่ะค่ะ
นะคะ ฝังเข็มไปนวด หรือว่าใช้เตียงนวดก็ตาม เราอาจจะรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
แต่พอมา test ในเรื่องระบบประสาทกระแสประสาทแล้วเนี่ย เราก็ยังพบว่ากระดูกสันหลังมันก็ยังเคลื่อนเบียดกระแสประสาทอยู่ ถึงแม้ว่าเราใช้บริการแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นก็ตาม แต่มันก็ได้แค่ชั่วคราว
อ๋อค่ะ
ก็จะกลับมาเป็นอาการเดิมอีก
อืม
So that's the unique place of chiropractic. We simply find these things, tell you where they are, correct them.
เมื่อกี้คุณหมอตรวจดูจะมีอยู่ ห้า จุดในกระดูกสันหลัง แล้วก็มีช่วงซี่โครงด้วยที่มันเอียงไม่เท่ากันนะคะ คุณหมอจะทำการปรับแล้วเดี๋ยวเราจะเทสอีกทีทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
จะได้ทราบว่ากระแสประสาทนี่มันทำงานอัตโนมัติทันทีเลย
ค่ะ
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้มะรืนนี้
อืม ได้ทันทีเลย
ค่ะ
ได้ทันทีเลยค่ะ
ร่างกายตอบสนองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
So for any of you who would come in to uh, see us, we will also check to find out if you have any bad habits. The worst habit is sleeping on your stomach.
คุณหมอบอกว่าถ้าสนใจมาตรวจสุขภาพในที่บูธของเรานะคะ คุณหมอจะเช็คดูแล้วดูซิว่าคุณมีพฤติกรรมที่แย่หรือเปล่า คือชอบนอนคว่ำ
อื มค่ะ
It, it really causes a lot of problems.
การนอนคว่ำทำให้กระดูกสันหลังบริเวณคอเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างจะมากมากแล้วก็เสื่อมเร็วด้วยนะคะ
อ๋อ
Now, one of the second worst habits, I can see right now, somebody here is doing it.
แล้วก็อีก อันนึงนะคะ
A few people are doing it.
ก็ที่คุณหมอเห็นตอนนี้เลยนะคะ ว่ามีบางคนเนี่ยก็มี
ค่ะ
But of course, everybody does this on the talk shows and everything, so you think it's
คือท่าท่านั่งอะนะคะ
normal.
ค่ะ
ที่ไม่ถูกต้องนะคะ
What, what the second bad habit is, is this.
คือนั่งไขว่ห้างนั่งไขว่ห้างนะคะ
อืม
อันนั้นเนี่ยจะทำให้กระดูกสันหลังของคุณมีปัญหานะคะ
ค่ะ
การนั่งไขว่ห้าง
So,
ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ชอบ
ใช่ค่ะโอ้โหทั้งท่านอนท่านั่งนะคะ
ชอบนั่งไขว่ห้าง
มี
why is it a bad habit?
มีหมดเลย
ทำไมมันถึงเป็น พฤติกรรมที่แย่นะคะ
Sorry to keep you waiting. Uh, why is it a bad habit? It's because when you use the leg,
เวลาที่นั่งไขว่ห้างนะคะ เราจะบิดสะโพกกระดูกสะโพกของเราด้วย
ค่ะ
ก็คือกระดูกเชิงกรานเราก็จะล็อกแล้วก็จะทำให้มีการบิดหมุนข้อ กระดูกสันหลัง แล้วทำให้กระดูกสันหลังเริ่มคดนะคะ
อ๋อแบบนี้
In a minute, I'll show you why sleeping on your stomach is the worst
นี่เอง
เดี๋ยวคุณ หมอปรับแล้วคุณหมอจะแสดงให้เห็นนะคะ
habit of all.
ว่าถ้านอนคว่ำเนี่ยมัน ทำร้าย กระดูกสันหลังคุณอย่างไรบ้าง
Now we're gonna do this, uh,
ค่ะ
adjustment of the spine now, and then we will check again to see that the points are corrected.
คุณหมอ ค่ะคุณหมอจะเริ่มปรับแล้วนะคะ คุณชมพู่สบายใจได้นะคะ คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ
คุณชมพู่ไม่ต้องเกรงนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นการปรับช่วงบริเวณคอนะคะ นอนตะแคงนะคะ คุณหมอจะเริ่มปรับหลังช่วงล่างนะคะ คุณหมอจะล็อกไปตรงข้อที่จะต้องปรับนะคะ แล้วก็ใช้แรงกดเบาๆนะคะ เพื่อให้กระดูกอันนั้นเนี่ยข้อ ได้ยินไหมคะว่ากระดูกดังกรึกเล็กน้อยอะค่ะ ได้ยินนะคะ ตะแคงอีกครั้งนะ
คุณหมอมีอะไรจะบอกทิ้งท้ายไว้อีกสักเล็กน้อยไหมคะ
Okay, are we finished? Finished. Okay, well, Uh, yeah, just a few more things, since some of you may have come here for golf or diving, just a few points about that is that if you're going to do that kind of thing, you really need to be functioning as well as possible, especially diving.
คุณหมอบอกว่าคนที่มางานนี้นะคะเพื่อจะมางาน Golf แล้วก็ดำน้ำนะคะคุณจะต้องมีสุขภาพที่ค่อนข้างจะแข็งแรงที่ในการเล่น
ค่ะ ค่ะ
Golf แล้วก็ในการดำน้ำโดยเฉพาะการดำน้ำเนี่ยเราต้องเอ่อใช้ร่างกายค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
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 And the other thing is that in order to improve, you need to have the basics done. So, for example, if you go to someone who's trying to improve your swing, your golf swing, and you have a machine that's not functioning properly, you can't really correct it. You can try, but what you really need is to have the basic <coughs> correction done, and then you can swing better. You can function better in any sport, actually.
ค่ะสำหรับนัก Golf นะคะเราก็มีโปรแกรมพิเศษนะคะเพราะว่าเราก็จะมี
ค่ะ
machine ของเราก็คือตัวเราเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการที่เราจะสวิงนะคะคุณหมอก็จะมีโปรแกรมพิเศษให้สำหรับนัก
ค่ะ
Golf เพื่อที่จะทำให้วงสวิงดีขึ้นแล้วก็ไปได้ไกลขึ้นได้ hole in one เลยอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ว้า
อืมค่ะ
ว
เยี่ยมเลยทีเดียวนะคะสำหรับนัก Golf ท่านไหนสนใจต้องไปดูแลสุขภาพตัวเองแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
Any questions?
ใครมีคำถามอยากจะถามคุณหมอไหมคะ
มีท่านไหนมีคำถามสงสัยไหมคะ อยากสอบถามถามได้เลยนะคะ
หรือว่าจะตามคุณหมอไปที่บูธก็ได้อยู่ที่โซน C ใช่ไหมคะ
โซน C ชั้นล่างค่ะ จี หนึ่งร้อยค่ะ
จีหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ
ไปสอบถามคุณหมอได้ที่บูธเลยค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วคุณหมอก็จะอยู่ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา
หก สิบแปดนาฬิกา
ใช่ค่ะหกโมงเย็นเลยนะ
ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ดรทอมสมิธค่ะ Thank you very much ค่ะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ขอบคุณคุณหญิงด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไปนะคะ
เราสองคนนี้ตอนนี้
ต้องการมากเลย
สนใจเป็นพิเศษเลยอยากจัดเรียงสมองนะคะสำหรับคุณหญิงนะคะ คุณบรรณารักษ์ก็เป็นท่านเจ้าของนะคะดีสปายคลินิกนั่นเองค่ะท่านใดสนใจนะคะเรียนเชิญเรียนเชิญตาม
ค่ะ
Doctor ไปได้เลยเพราะว่าน่าสนใจมากๆเป็นทางเลือกใหม่นะคะในการรักษาช่วงกระดูกของเราทำให้กล้ามเนื้อดีขึ้นด้วยนะคะเส้นเอ็นนะคะแล้วก็ระบบประสาทต่างๆเนี่ยสามารถรีฟูได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะสนใจก็แวะไปแล้วกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เวลาหมดแล้ว